เกลือหมูละเอ้ย
ที่ตำนี่
อันอันอันตำกี่นี่แม่นบ่
อ๋อตำกี่นี่แหละ
เออ อ่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แนวแม่นแม่นโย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  ระวัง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  เฮ้ย โอ้โถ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 โอ้ อะไรวะ อ่ะ เออเออแล้วตกใจนะเนาะ แล้วยังจะให้เจ้าเบิ้ลเลยนะฮะเออ อ่าโอเคโอเคอ่าบาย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 เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยป้า โอ้ยม่วนหลายบ่จิตเองพี่น้องเอ้ย สามหมู่บ้านเฮ็ด เออ ม่วนบ่ ม่วนม่วนหลายพระอาจารย์เลย โอ้อยากมีแบบนี้เรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยอยู่ที่ บ้าน บ้านหยังก็พี่น้องบ้านอาล่องเนาะหาเมืองนองคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะอยู่ทางนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านแรกที่ว่าทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องกับทางพระอาจารย์และก็ทางทีมงานเด้อเนาะพ่อพี่น้องได้พากันอ่ามาหาอยู่ที่ อ่ามาแจกของซะพี่น้องเอ้ย เออ มื้อนี้ก็ถือว่า อ่าดีมุกดีใจหลายพี่น้องที่ว่าทางพระอาจารย์เนาะเพิ่นได้พากับทางทีมงานเนาะอ่ามา เยี่ยม มาแจกเครื่องแจกของเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าผู้คนหลายหลายเนาะอืมทางชาวบ้านเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ บรรยากาศตามเฮือนตามซ่านบ้านช่องเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าคือสีประมาณนี้แหละเนาะทางนี้ก็ เกลือหมูเนาะเฮาเอาหยังเกลือหมูละเอ้ย
ที่ตำนี่
อันอันอันตำกี่นี่แม่นบ่
อ๋อตำกี่นี่แหละ
เออ อ่าพี่น้องเอ้ย
ตำกี่นี่
เข่าเนาะ ปีหนึ่งได้ได้จักชอบปีหนึ่งเด้ เข่านะ
มีนะ
บ่
ชอบ
เออพี่น้องมึงแน่เนาะ อ่าโต
ชอบชอบที่ชอบค่ะ เขาบงาม
ประมาณสามสอบสี่สอบแม่นบ่ อืม เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ท่าเฮ็ดหยังกันนั่น มันโมแมนอันนี้เพิ่นไว้ยู่ไม้แล้ววะเจ้า สิยอดนาลีดแล้วบ่เจ้านี่
เอาโมเมนต์ของนิดหน่อยรีบไหมฮะ
ฮะ
ขึ้นล้อมึงบ่
จะพาข่อยล้มไหนล่ะ
บ่ล้ม
เฮ้ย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  เออ ระวังเลยจะให้ล้มเลย
เออบ่ล้มดอก
เออ พี่น้องเอ้ย แนวแมนแมนโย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  ระวัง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 
เฮ้ย
โอ้โอ้โถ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 
โอ้ โอ้หักเว้ย
พอแล้วข่อยย่านข่อยย่านแล้ว โอ้หน้าจนแดง เมื่อยบ่
เมื่อยหันใจติดล่ะ
ปาโจ คักเนาะ ไม่ได้กะ
คักยกข่อยผู้อยู่เด้
ปาโจ ดีใจบ่จิตนะ ที่ว่าได้มาเห็นแบบนี้ได้ มันแตกต่างจากหมู่บ้านเฮาหลายถึงสิแบบว่าห่างไกลจากตัวเมืองก็ตามแต่คือแบบนี้ได้นี่เฮือนซานด้านแป้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าปาโจ เป็นแต่ม่วนเป็นแต่ชมบ่จิตขึ้นไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก็ปาโตลำบากหลาย ลำบากหลายแต่ละครอบครัวก็คือว่าลำบากอยู่แต่ว่ามีความสุขเนาะอ่าเนี่ยมีความสุขแบบของเพิ่นเนาะ
แบบหมู่บ้านแบบ
เออเพราะว่ามันบ่ได้มีแต่แบบเฮาอันเดียวซะ สิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็เออ เบิดบ้านเพิ่นก็เออซ้ำกันเนาะอืม อ่า
ตัวหมูนี่เพิ่นเนี่ย
อ้วนแต่ปุยอยู่ติ เออ โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย จังไดก็ได้
บ่ได้ข่อยเอาไปไว้กูเด้อ
เอาไว้ดูเอาไว้ดูเออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอานั่นแหละ อืม เออเบิ่งเด้ออีหล่าเด้อเบิ่งเด้อ
เก๊เก๊เก๊ เก๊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 
อันนี้เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังอีหล่านี่ฮะ เอาไว้ยู่ดินบ่ หรือว่า บ่ เพิ่นเพิ่นไว้แก้ของบ่น้อง แม่นบ่ เออบ่แม่นว่าเฮายู่ดินเนาะนี่เนาะ
แม่นบ่
ไว้ไว้ไว้แก้หยังก็ แก้ไม้บ่ เอ้าฝนฝนตกแม่นบ่ เอาจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเอาสบายดีสบายดีเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคกลับมาแล้ว
อยากให้มาอีกอยู่บ่
ไปแล้วเด้อ
รอบหน้าสิให้มาอยู่บ่
ไปในกับแม่แล้วนี่ อยู่โป้อยู่โป้แม่
หนึ่งสองสามเออ
เอาไปในบ้านหนึ่งมายึด
อยากได้อีกเจ้าก็ได้เออ
ทั้งนอนเด้อ
ทางนอนบ่มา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  เด้อบ่แสนเด้อแป๊บหนึงเด้อนอนเดี๋ยวข่อยสิถ่ายรูปให้ หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามข่อยน้ำเน่ข่อยน้ำเน่ เออมามาบ่ตาเอ้ยจำให้อันนั้นข่อยแน่
อ่า
ฮะ
หนึ่งสอง โอเค
เอาเมื่อเด้อบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อเอาเอาเอาอยู่ดีมีแฮง
โอเค
คุณ ทางนี้ก็ได้โอ้ย
ไม่เอาอะไร
ไม่ยังน่ะเอ้ย
อันนี้นะไม่นี่
เอาบัง
อาบัง
เออ
นะบัง
ไม่เอานี่
เมื่อบ่พระอาจารย์เมื่อได้เนาะเออ
เฮ็ดกินแรงบ่
บ่ย่านมันคำย่านมันคำทาง
ฝนตกมาพอแห้งเนี่ยเนาะเออไปใส่ไป
เออย่านย่านย่านฝนมันตก
มาบาตาไป
โดยโดย อ่า
ไม่ยังหรอไปเลย
เดี๋ยวห้านะเขาจะมากินของห้องอยู่
โดย
เออ
เอาวะเอาไว้ทอดนานะ
เออเอาเลยบ่
อ่า
อ่า เออเออ แล้วตกใจนะเนาะ
โดด บึ้มเลย
แล้วยังจะให้เจ้าเพิ่นเลยนะฮะเออ อ่าโอเคโอเคอ่าบาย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 เออ ฮะคุณ ทางพระอาจารย์เพิ่นกันเนาะโอ้เนาะขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้ออ่าน้องพ่อพี่น้อง อ๋อ มามารอบก่อนได้พระอาจารย์
เขาบ่ได้เข้ามาพี่
ไม่ได้เข้าบ่เพราะบ่ได้ก็คึกคืนแบบใดแบบหนึ่งเนาะ
เออเฮามาเฮามาทหารเฮาบ่ทันได้ขอก็เจ้า
โอ้
เออเขามานี่จังมาเห็นจัง
โอ้หลายๆพระอาจารย์เพื่อนท่านแบบว่าเออเอาหยอบเอาแยบนะเนาะก็ถือว่า ผู้ผู้เพิ่นมีก็มีเนาะนี่เนาะ
ซ้ำๆกันเบิดนั่นแหละ
อืม กับ กระมวลอีกแบบนึงเนาะโรงเรียนเพิ่นก็มีพี่น้องเอ้ย เพื่อนนางหญ้าก็มีเนาะโอ้ยบ่ได้ก็
พี่พี่พี่ทางทางพี่ทางพี่
โอ้
เฮาบ่ทันไป
วิถีชีวิตว่านๆเพิ่นมาสองสามมานาหมู่บ้านเพิ่นได้พระอาจารย์เพิ่นเว้านะ
มื้อโอกาสหน้าข้างห้าหน้าเฮาจังมาทางพี่
อืม แต่ว่ารถเฮานี่แล้วนี่เนาะ
นะ
บ่คันว่าเฮามาอีกวันนี้รถเฮาข้ามบ่ได้เด้เนาะพระอาจารย์เนาะ
โอ้คันคันสะพานขาดมันขามบ่ได้ก็มาถาปีหน้าที่ว่า
เออ
เรื่องถามว่าเจ้าว่าคันสมมุติว่า
เอา อืม
สะพานขาดแล้วเขาเจ้า
สะพานข้ามเนาะยันว่ามันมีเส้นทางเส้นเดียวนี้บ่เนาะ อืม เอานั่นแหละให้ทางไอ้วุฒิเพิ่นเด้ มาแล้วบ่
ที่ละ
<laughs>
ตอนเขาแจกเงินได้น้ำเขาบ่
คือยังบ่เห็นนะพระอาจารย์เนาะผู้นี้
แจกน้ำเขาบ่บ่ได้บ่
ผู้นี้ยังบ่เห็น
ยังไม่ได้
ถูจ้าเอาเด้อขอบขอบคุณหลายๆเด้อเด้อนมมือเอาเด้ออีหล่าเด้อ
โอ้สามเลยตัวนี้
เออ
ไม่เท่าไม่ได้ให้
เอาได้เด้อเจ้าน่ะได้แล้วเออเอาแม่เอ้ยเมื่อเด้อแม่เด้อ เอาอยู่ดีมีแห้ง เออพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้เนาะ ไม่ประตูเพิ่นเนาะ ถือว่า
ครับกันเด้อพ่อ
<coughs> กลับเด้อกลับเด้ออ่าอยู่ดีมีแห้งเนาะเออ
สิมายามใหม่อยู่จ้าจ้า
เออ เออ ว่าได้กับ
แจกแตะเพื่อนมาแจกให้ให้ในบ้านกันเอ้า
อ๋อคือคือทางเจ้าในบ้านบ่ โอ
อ๋อกรรม้การในบ้านกรรมการในบ้านอ๋อ
กรรมการในบ้าน คุณแล้วโอกาสหน้าเนาะสิพา
อ่ามีโอกาสหน้าสิมายามไหมเด้อโอ้ยอบอุ่นมีแฮง
อืม ทางพระอาจารย์เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยอ่าเพิ่นมาแจกของแบบคือเห็นที่แหละให้กับ อ่าประชาชนบ้านเฮาเองชนบทเนาะเห็นแล้วก็เป็นตาฮักเป็นแต่เพลง <laughs> อ้าวอยู่ดีมีแฮงเด้อพอเด้ออ้าวอยู่ดีมีแฮงอ่า โดยโดยโดย
กลับกันเด้อ
เออโจ้พี่น้องเอ้ย
กลับก่อนสิมายามไหม
ฝุ่นทางนั้นฝนฟ้าเลยเนาะ ฟันนานาหญ้ามันบ่เนาะ <laughs> โอ้นั่นคืออีหยังอันนั้นน่ะเพื่อนไผ่บ่ ผู้ผู้อันน่ะ
ฮะ
เพื่อนไผ่บ่
บ่เฮือนนี่ล่ะ
เฮานอนบ่ บ่แม่นเนาะ
เขาเอิ้นนี่หยัง
เรียนเขาอยู่
เพื่อนเคยอยู่
อ๋อมองอยู่
เออ
เออเป็นตะยูอยู่งานอยู่
เป็นแต่อยู่เนาะ เออค่ะค่ะค่ะเอออยู่กำโดยอ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อสบายดีสบายดี อ่าโจ เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้ ดีมุกดีใจนำอ่าทางชาวบ้านเพิ่นมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อเด้อเมื่อเด้อ โอ้ค่ำเลยเด้นี่เนาะประมาณสิเข้าห้าโมงแล้วพระอาจารย์เลย อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นอ่าน เพิ่นเขียนว่าจังไดนี่เก็บค่า
บ้านผัวรถใหญ่เสียหนึ่ง
เออพันขวาเนาะ
หกสิบ
รถใหญ่รถใหญ่เสียแสนหนึ่ง โอ้รถรถไถเสียหกสิบ
บอกว่าได้ผู้บ่าว
<laughs> เอามาแล้วกับรถใหญ่ก็ข้ามได้คือกันนี่เนาะพระอาจารย์
ไอ้
โอ้ โดยโดยโดยพี่น้องเลยป้าโจ หัก ย่านแต่แบบน้ำพัดไปนี่แน่เนาะแบบทางชาวบ้านเพิ่นเพิ่นว่าสามหมู่บ้านพระอาจารย์ พากันเฮ็ดอันนี้เพิ่นว่าหั่นนะ ประมาณสามมื้อเพิ่นว่าเนาะอืม ไป เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ มีแต่ว่าสิถ่ายบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละเพิ่นจังว่าอ่าคันๆหั่นนะ เพิ่นอาบน้ำแบบใหม่ๆฝนตกใหม่นี่บ่เนาะหรือว่าจังใด มีเป็นขั้นเป็นตุ่ม เอ่อโอ้ยเนาะ <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยป้า โอ้ยม่วนหลายบ่จิตเองพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าสามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านเฮ็ด เออ
มันไหนคือบ่
อ่าฮะ
ม่วนบ่
โอ้ม่วนหลายพระอาจารย์เลย โอ้อยากมีแบบนี้เรื่อยๆ <laughs> อืม เพราะเฮาบ่เคยได้มาก็ได้มาเนาะทางนี้เนาะ
แต่ว่าเสียเสียยังเงินสัญญาณให้
สัญญาณนั่นแหละเนาะ ห่างไกลจาก
สัญญาณบอกว่า
<laughs> เออ แบตแบตยังเหลือสิบสี่เปอร์เซ็นต์มาตาแบต
สาวอาบน้ำบ่เจ็ด
แบตเอาบ่อยู่เลย
สาวอาบน้ำบ่
ใช้ผู้ชายอาบน้ำ
นั่นน่ะ เขาคนปบเขาแล้ว
ปบเลยบ่
ก็บ่ย่านเนาะ
บ่ย่านน้ำบ่ แม่นบ่ผู้สาวอาบน้ำ
คุยเด้อ
เออ
ได้บ่พอ
ได้อยู่บ่โอ้ พุ่น
เอายังข้างหลังนั่น
ปิงจับเด้อ น้องงอมนางแงมอยู่ ได้บ่ห้ามได้อยู่บ่ ได้บ่ป่าบ่น่ะ เออบ่มี อืม คือสีเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดู อันนี้คือแบบเขาเจ้าออก โอ้ย <laughs> เอามีแต่ว่าระวังปีงเด้อ ระวังปีงจับเด้อ เออ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย คือสีเนี่ยนี่แหละเนาะ เฮ้ยมาตา <laughs> คักดีเนาะ
อยู่
คักดีพี่น้องเอ้ย เออ เออ <laughs> ปาโจ พอเบียดคือรอบคือเห็นเพิ่นขึ้นไปท้ายพอเบียดเพิ่นน่ะ
เพิ่นอัพคลิปเด้
โอ้ยเนาะ
หอยมันบดอยู่ข้างในแล้วปั่น
บ่เพราะว่าข่อยผู้ใดมาเล่งผู้แหละเพราะว่าข่อยข่อยเป็นห่วงท้ายคลิปเด้ <laughs> เหมือนสามสี่คลิปแล้วบ่
นะ
แม่น อ่าพี่น้องเอ้ยเอาเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าคือสีในนี่แหละบ่จิตนี่
หิวเข่าแล้วข่อย
ฮะ
หิวเข่า
บ่จิตจนลืมลืมลืมกินข้าวลืมอยาก
หิวเต้า
เออ คักพี่น้องเอ้ยบ่จิตน่ะเนาะมีความสุขหลายเพิ่นก็มีความสุขในแบบของเพิ่นถึงสิอยู่ชนบทก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยแต่แบบวิถีชีวิตบ้านๆนะ คักยังเฮ็ดแบบว่าตำข้าวตำน้ำคือเก่าอยู่หั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แม่งกระเบื้อนะบอต้ากาแฟอยู่ต้องตกกิน
มันชุ่มชื่นได้ล่ะ เออ อืมอืมอืม ยังได้พี่น้อง
แต่ภาคใหม่งามนะ
เออ
ราชบุรี
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้มีแต่ว่าเป็น กำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้ออ่าอยู่ดีมีแฮง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้
ไปคุณชกกับผู้ชกเทื่อบ่
ยังอยู่ได้สิบสองนาทีสิบสามนาทีหนึ่ง อ่าใส่บรรยากาศให้กับ เอฟ ซี เบิ่งก่อน อืม อ่าเจ้า เอาพี่น้องเอ้ยคือสี ประมาณนี้แหละเนาะจังใดก็ได้ อ่าดีมุกดีใจหลายๆ เบิ่งสีไทยบรรยากาศตอนนั้นนะ กลับบ้านให้กับ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่า โอ้เนาะดังว่าดังจากว่าแจกเครื่องแจกของซะ
โอเชนนี่รับนะโอเชนเนี่ย แล้วเจะเสียใจ เป็นไปได้ไงนี่
บ่จีบ่ได้เมื่อยจักนี้
ใจเนาะวันที่นี้พี่น้องเอ
บ่จีบ่ได้เมื่อยจัก้นี้เลยนี่เห็นบ่
ย
อ่า
ไอ้นี่ หัวตาก็ตั้งไม่ชมชิกนี้หัวตากะ
เอาพี่น้องเอ้ย คือสิประมาณนี้แหละ ขึ้นเหนือเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดเนาะอ่ากราบขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่า เบิดสุขุสุคนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพ่อพี่น้อง <coughs> มีแต่ว่า <laughs> เมื่อยขึ้นนู่น คุณ เมื่อยดิ ขากล้องไง ชิงช่องบ่ อ่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอให้ เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนอยู่ดีไม่แห้งขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี <laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเด้อพี่น้องเนาะเป็นตา ชมขนาดเลยเนาะ